อ้าวหงทำอะไรคะเนี่ย
อ้าวไม่รู้พอดีผมซื้อเครื่องปั่นพี่อากาศมันร้อนเลยอยากได้เครื่องปั่นไปทำสมูทตี้กินที่บ้านกัน
อ๋อ อากาศร้อนอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยเดี๋ยวก่อนเราจะคุยเรื่องตัวสินค้าแนะนำตัวก่อน
ใช่ใช่ก็เลยเนี่ยกำลัง อ่า
อ่า เพราะว่า
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Power Buy สวัสดีค่ะ
Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะวันนี้ก็อยู่กับหงกับพี่ลุอีกแล้วนะคะ
ค่ะเราสองคนอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าลำปางนะคะเดี๋ยววันนี้อากาศมันร้อนมากน้องหง
ค่ะ ใช่ลำปางร้อนมาก
ร้อนมากน้องหงจะมาแนะนำเครื่องปั่นผลไม้หรือทำสมูทตี้นะคะอ่ะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
เรามาดูค่ะ
สำหรับตัวนี้พี่รู้หงเพิ่งถอยมาหมาดๆเมื่อกี้เลยเป็นเครื่องปั่นโถแก้วยี่ห้อ
อืม
HAIER นะคะรุ่น HBL 1402ค่ะพี่รู้ตัวนี้นี่สวยงามมากเป็นสแตนเลสสวย
อ๋อค่ะ ดูเงางามเลยเนาะดู
ถูกต้องค่ะ
ดีมีราคาเลยค่ะ
แล้วตัวโถของเขาจะเป็นแก้วค่ะพี่รู้หนาแน่นอนเหมาะสำหรับการปั่นน้ำแข็งค่ะพี่พี่จะเอาน้ำแข็งก้อนเล็กก้อนใหญ่ปั่นขนาดไหนพี่รู้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่ไม่ต้องกลัวมันแตกเลยนะยกเว้นไม่รู้อย่าทำตกนะถ้าตกไม่แตกจริงนะ
อ๋อ นี่หงรู้ไหมว่าโถแก้วเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงไหน ถ้าเป็นโถพลาสติกแบบเวลาหงไปทำพริกแกงหรืออะไรเนี่ยกลิ่นมันจะติดค่ะแต่ถ้าเป็นโถแก้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยแค่เราล้างทำความสะอาดกลิ่นน่ะมันจะไม่ติดภาชนะนะคะ
ค่ะ อ๋อ อืมพี่รู้สายทำครัวอยู่ละแต่หงนี่คือสายของหวานละกันค่ะพี่เพราะฉะนั้นก็คือไอตัวเนี้ย
อืมใส่หวาน
ไม้สายหวานค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือตัวเนี้ยที่หงเลือกอ่ะเพราะว่ามันสามารถทำสมูทตี้ได้ อันนี้นะทำสมูทตี้ได้เพราะฉะนั้นคือหงก็เลยจะเน้นไปทำเกี่ยวกับพวกน้ำปั่นหรือสมูทตี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเขายังมีตัวโปรแกรม Ice Crush ตัวนี้สามารถบดน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ เพื่อให้มันกลายเป็นก้อนเล็กก่อนเพื่อที่เราจะได้ไปทำเมนูอื่นๆได้ค่ะพี่รู้สมมุติเราจะทำสมูทตี้แล้วอยู่ดีจะใส่ตัวแบบก้อนแบบใหญ่ๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่เป็นสมูทตี้อะเนาะมันก็ยากอะเนาะก็เลยแบบอ่ะเครื่องนี้แหละมันเหมาะกับหงแน่นอนค่ะพี่
ใช่ ใช่สมูทตี้เนี่ยต้องใช้เครื่องปั่นดีๆเลยนะเพราะไม่อย่างนั้นนะมันจะไม่เนียนมันจะดูไม่ละมุนเนาะอ่ะ
ใช่ ถูกต้องแล้วตัวนี้คือเขาแรงมากนะคะพี่ตัวนี้กำลังวัตต์1,400
ค่ะ
วัตต์นะพี่รู้
โอ
โอ้ย้แรงมาก
ค่ะ
แล้วที่ชอบด้วยนะไม่ใช่เฉพาะตัวโถหรือว่าเป็นเมนูไอซ์พลัสนะ
ค่ะ
ผมชอบการทำงานของตัวเครื่องผมว่ามันดูแบบง่ายอ่ะ
อื
นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาลอง test ด้วยลอง
ม
test เพิ่งถอยหมาดๆป้ายแดงเลยเครื่องปั่นนี่
แกะจากกล่องเลยนะคะ
ถูกต้อง
โอ้โหฝามันแปลกๆเนาะ
ตัวฝา เก๋ไหมปกติอะเวลาตัวฝาของตัวเครื่องปั่นอะมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะดึงออก
อืม อืม
แต่ตัวเนี้ยเขามีล็อกให้พี่รู้เพราะฉะนั้นพี่รู้ไม่ต้องกลัวฝามันหลุดนะคะพี่เราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็จะกดมันมันก็จะล็อกตรงนี้เลยพี่รู้ตรงนี้เลยกดเข้าไปมันก็จะล็อก
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะนะคะ ค่ะ
กึกนี
เรี่ยบร้อยเลย
ถ้าเวลาเราจะเปิดฝาออกเราก็แค่
ค่ะ
ดึงมันออกนี่เก๋ไหมคะ
อา อา
ไหมไหม
ค่ะ
นี่สำหรับตัวเครื่องปั่นนะคะเขาจะมีตัวปุ่มนิรภัยตัวโหมดนิรภัยเนาะถ้าเราใส่ตัวฝาเนี่ยค่ะโถเนี่ยไม่ลงล็อกเขานะคะเขาก็จะไม่ทำงานพี่รู้เพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 อ๋อ อ๋อนี่ค่ะไม่ทำงานเนาะไม่มีแสงไฟไม่มีอะไรขึ้นมาเลยค่ะ
ได้ไฟจะไม่ติดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ตัวโถให้ลงล็อกให้มันดังกึ๊กปุ๊บ
ค่ะ
แหม
อ๋อก็คุณลูกค้าจะสังเกตว่ามีไฟกระพริบอันนี้เครื่องเนี้ยคือพร้อม่ใช้งานได้เลย
ใช ถูกต้องค่ะ
ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยของคนใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะคือถ้าใส่ทุกอย่างไม่ตรงล็อกไม่ตรงอะไรเลยเนี่ยเครื่องจะไม่ทำงานเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะพี่รู้นี่แล้วในส่วนของตัวโหมดสมูทตี้นี่ปุ่มนี้เลยพี่รู้ทำงานง่ายๆค่ะพี่ก็แค่กดมันก็จะทำงานเอง
อ๋อ
แหมเขาจะทำงานเองอัตโนมัติเลยปุ่มที่สองจะเป็นในส่วน auto clean ก็คือเขาจะทำความสะอาดสมมุติมีเศษอาหารติดตามใบพัดอย่างเงี้ยเรากดโหมด
ค่ะ
auto clean ปุ๊บเครื่องเขาก็จะทำความสะอาดตัวเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันมีโหมด Ice Plus ที่ว่า
ไอพลัสค่ะ
ไอตัวเหมือนคล้ายๆทุบน้ำแข็งอะเนาะทุบน้ำแข็งจากก้อนใหญ่ๆเป็นก้อนเล็กก็จะเป็นตัวนี้โอ้โหแรงมากแรงมากนี่เห็นไหมว่ามันแรงมากๆเลยแล้วสมมุติถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เราอยากแบบหมุนจังหวะของเราเองเราก็สามารถหมุนไปที่ตัว P ได้ค่ะพี่ เนี่ย เราก็ปล่อย แล้วแต่จังหวะของเราเลยเห็นไหมอันนี้คือตามใจฉันว่าพี่จะเอาละเอียดแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมสุดยอดมากง่ายไหมพี่รู้
ค่ะ ง่ายมากเลย
เป็นเครื่องปั่นที่ง่ายมากๆแล้วตอนนี้เขาก็จัดรายการพิเศษอยู่ด้วยนะคะพี่
อัน เดี๋ยวตัวเนี้ยพี่รู้สนใจแล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าดูทางเราอยู่เนี้ยเราก็แบบว่าเอออยากสนใจจะซื้อเครื่องปั่นตรงนี้ได้ที่ไหนคะ
ที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะทั้งหน้าร้านและก็ออนไลน์ถ้าในส่วนของออนไลน์ก็จะเป็น Facebook หรือว่าเป็น Line Official ของสาขานะคะหรือจะเข้าไปที่ www.powerbuy.co.th ก็ได้แต่พี่รู้ไม่ค่อยถนัด
ใช่ใช่
ง่ายๆเลยพี่รู้ยกหูโทรศัพท์กด1324อะค่ะ
ค่ะกดหมายเลขแค่สี่เลขเท่านั้นเองนะคะแล้วติดต่อ
ได้ ถูกต้องมีผู้ช่วยช็อปด้วย
ใช่ค่ะ
อยากได้อะไรถามเขาเลย
ติดต่อมาเลยค่ะทุกช่องทางเรามีเจ้าหน้าที่รองรับคุณลูกค้าอยู่ทุกช่องทางนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนเนาะถ้ายังไงคุณลูกค้าสนใจนะคะก็ทักมาหาเราได้นะคะหรือติดต่อทางเราได้ทุกช่องทางที่กล่าวมานะคะถ้ายังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้น้องหงด้วยนะคะ
ได้ กดแชร์ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Power Buy สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ